ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่น116อีกแล้ว เป็นแนวทาง2 มกราคม 68 ก็โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมด้วยนะ ใบนี้ครับผมก็เป็นแนวทางเด่นล่างแบบ2ตัว เด่นล่างแบบ2ตัวนะ ก็แบ่งปัน90นะ90แนวทางที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่านนะ แนวทางที่ผ่านมาก็ผ่าน ซึ่งแนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน90แบ่งปัน2ตัวให้พิจารณา เป็นแนวทาง แนวทางที่แล้วแบ่งปัน01นะ01 1001นะ01 1001แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน90นะท่านผู้ชมขอบคุณมากเลยนะ ต่อไปครับผมใบนี้ก็ ราศีกรกฎ รสน รสนล่าง เบ่งปันตัวเดียว9นะเบ่งปันตัวเดียว9อดีตก็มีหลุดบ้างนะ อดีตก็มีหลุดบ้าง ซึ่งแนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปัน9ตัวเดียวนะ แบ่งปัน9ตัวเดียวให้พิจารณาเป็นแนวทาง ขอบคุณมากจริงๆข้อมูล อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่านนะ ต่อไปครับผมใบนี้เสือคิมชากังราว แบ่งปันชุดเต็มล่าง2ตัวล่าง05 15 25 45 65 75 แบ่งปัน6ชุด แบ่งปัน6ชุดให้พิจารณาเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมากจริงๆเลยแนวทางที่แบ่งปัน ถ้าผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะเป็นกำลังใจกำลังใจกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะ ต่อไปครับผม เด่นหน่วยล่าง รักเกตเกี้ยวสิริ 2 3 4 5 6 7 8 2 3 4 5 6 7 8 7 ตัว แบ่งปัน7ตัวให้พิจารณา แนวทางหลักหน่วยนะท่านผู้ชมนะ รักเกตแก้วเจ้าของแนวทาง ต่อไปกระผมใบนี้2ตัวล่าง V30 ก็วิน10หน่วยหลัก10หลักหน่วย10หน่วยเต็ม10หน่วยรวมชุด เคปหน้าจอนะท่านผู้ชม1 2 1 3 1 4 1 5 3 2 3 3 3 4 3 7 3 8 4 2 4 3 4 5 4 7 4 8 5 2 5 4 5 5 5 7 5 8 7 2 7 3 7 4 7 5 7 7 7 8 8 2 8 3 8 4 8 5 8 7นะท่านผู้ชมนะ ขอบคุณมากจริงๆเลยแนวทางเอ้ยแนวทาง ต่อไปครับผม ใบนี้ครับกัปตัน เบ่งปันแนวทางวิ่งบนนะวิ่งบนเนาะท่านผู้ชมนะ ก็เบ่งปันนะท่านเบ่งปัน อดีตที่แล้วฟังขวามืออดีตที่แล้วฟังขวามือ เบ่งปัน3 2สูตร3สูตรที่1ก็3สูตรที่2ก็3ซึ่งแนวทางใหม่นี้ครับฟังซ้ายมือ 7 9 7 9นะไม่ฉุน2ตัวไม่ฉุนนะ ก็ จับคู่ตดเอาเองเนาะหลักร้อยสิบร้อยหน่วย10หน่วย กัปตันนะเจ้าของแนวทาง ต่อไปมอเตอร์ไซค์นาคิโน ใบนี้ก็เป็นอดีตที่แล้วนะ อดีตที่แล้ว ครบ 89012 ครบนะ นาคิโนนะ21 ครบเลยแนวทางใหม่นี้ครับ เจ้าของแนวทางก็ แบ่งปันอีกแล้วนะแนวทางใหม่นี้นะ แนวทางใหม่นี้ครับ01234นะ01234 แบ่งปัน5ตัวนะ ท่านนาคิโน วิ่งล่าง5ตัว นาคิโนมอเตอร์ไซค์ ต่อไปครับใบนี้ หลักร้อยสิบหน่วยท่านนี้ก็แบ่งปันให้พิจารณาหลักร้อย 1 2 3 6 7 0และก็หลักสิบ1 2 6 7 0หลักหน่วย2 4 5 6 7นะ3 3หลัก หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะแบ่งปัน3หลัก ให้ พิจารณา ต่อไปครับผมปู่ชัยนะปู่ชัย10บุญดับ10บุญดับนะ แบ่งปันดับ5แบ่งปันดับ5ตัวเดียวท่านผู้ชม ก็ ขอบคุณนะขอบคุณแนวทาง ที่แบ่งปันอย่างเรียวเนาะ ปู่ชัยนะเจ้าของข้อมูล ต่อไปครับผมใบนี้ ก็แบ่งปันแนวทาง เต็ม2ตัวเต็ม2ตัว แบ่งปัน เต็ม9เต็มเดียวนะท่านผู้ชมเนาะ อดีตก็ผ่านเต็ม3เต็ม7เต็ม1เต็ม5เต็ม0เต็ม4เต็ม0เต็ม3นะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันเต็ม9เต็มเดียวให้พิจารณานะ ก็ เป็นแนวทางเต็มรวม2ตัวล่างท่านผู้ชม อดีตผ่านนะท่านผู้ชมนะอดีตผ่าน ต่อไปครับผมใบนี้ เอกทัคคะวิระยะยัน เบ่งปานแนวทางชุดบุญ30นะท่าน30 31 34 35 38 70 71 74 75 78นะท่านกลับตัวด้วยเนาะกลับตัวด้วย เราไปชูน คู่2ตัวล่าง กลับตัวด้วยนะ40 42 43 47 49 51 52 53 59นะท่านผู้ชม ก็เป็นแนวทาง คู่2ตัวล่าง เคปหน้าจอได้นะท่าน เคปหน้าจอได้นะ คู่บนล่าง ต่อไป ใบนี้สิงห์คะนองนา เบ่งปานแนวทางวิ่ง110หน่วยแบบ4ตัว อดีตก็มีหลุดมีผ่านบ้างนะท่านผู้ชมเดี๋ยวท่านใหม่นี่ก็ สิงห์คะนองนาแบ่งปัน789นะ789เนาะ อดีตก็มีหลุดบ้างเนี่ยท่านใหม่นี่ก็แบ่งปัน789แบ่งปัน3ตัวให้พิจารณา ต่อไป ใบนี้เอ้ยกงเนาะท่านกงก็แบ่งปันแนวทางดับหลักสิบ ฝั่งขวามือก็เป็นอดีตที่แล้วดับ10บนผ่านเนาะ864 863เนาะดับ4ผ่าน ซึ่งแนวทางใหม่นี้ครับแบ่งปันดับ4ตัวเดียวเนาะ ท่านกุ้งก็แบ่งปันให้พิจารณาดับ4หลัก10ตัวเดียว ดับ1ตัวก็เหลือ9ตัวนะ ขอบคุณจริงๆเลยแนวทางที่แบ่งปัน ไปต่อกันเลยใบนี้ครับผม คุณป4เบ่งปันอีกแล้วแบ่งปันอีกแล้ว แบ่งปันบน6นะแบ่งปันบน6ตัวเดียว ล่าง5ตัวเดียว ชุด3 7 9 9 2 6 7 9 2คู่3 7 7 9 9 2 2 6 7 2 3 9 วิน37926คู่53 57 59 7 8 7 6 7 1นะท่าน คนป.4 เนาะเจ้าของแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยใบนี้ครับท่านหน่วยบนแบบ4ตัว หน่วยบนแบบ4ตัวครับท่านนะอดีตก็สรุปผ่านนะ อดีตก็สรุปแล้วผ่านนะ ในท่านใหม่นี้ครับ0123นะ0123แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน4ตัวให้พิจารณาเป็นแนวทาง ไปต่อกันเลยใบนี้ครับคมให้ไว้ แบ่งปัน840 615 840และก็615นะ แบ่งปัน2ชุดให้พิจารณาเป็นแนวทาง คมให้ไว้เนาะท่านนี้ ต่อไปใบนี้แนวทางหลักร้อยแบบ4ตัว หลักร้อยแบบ4ตัวครับท่านอดีตที่แล้วหลุดนะท่านนะ0346หลุดไปนะ ซึ่งแนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน9235นะท่าน9235แบ่งปัน4ตัวให้พิจารณาเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากเลย ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่น่ารักเอ้ยท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลัง ใจ คอมเมนต์กดติดตามด้วยครับผมขอบคุณอย่างมากเลยคลิปนี้ก็ เจอกันเพียงเท่านี้เนาะเราพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปใหม่ๆคลิปต่อไป คลิปนี้ก็ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม